มาดูรายละเอียดของงานผ้าซิลตัวใหม่กันค่ะ ตัวนี้นะคะที่ต้องบอกว่ามันสวยแล้วก็แปลกตานะคะ มีหลายจุดเลยทีเดียวนะคะ จุดแรกเลยนะคะ ที่ต้องบอกว่ามันอลังการมากคือมันปักทั้งตัวคุณแม่คะนี่นะคะ ดอกกุหลาบกระจายแบบทั้งตัวนะคะ กระจายแบบทั้งตัวทั้งชิ้นเลยนะคะ แบบนี้นะคะ เป็นงานปักไอ้ที่เห็นเดินสีขอบๆอะค่ะ น้องจะเป็นงานปักนะคะ แล้วก็คือเดินขอบด้วยด้ายขาวไหมขาวเนาะ แล้วดูความงานละเอียดมาก แล้วก็แบบส้มว่าลายอะมันดูมีความเป็นศิลปะสูงมากสำหรับรุ่นนี้ คือเขาอะจะไม่ได้มีความเป็นดอกที่คล้ายๆกัน มันจะมีความเป็นดอกที่ต่างกันหมดเลยนะคะ ดูแบบไม่มีแบบแผนเนาะ มันดูเป็นงานศิลปะมากๆ และแม้กระทั่งสีรุ่นนี้ค่ะ จะเห็นว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นงานปักรุ่นปกติใช่ไหมคะ ก็คือข้างในตัวดอกอ่ะมันก็คือจะเป็นปักสีปักอะไรปักทึบไปเลยนะคะ ตรงใบอย่างเงี้ยก็คือจะปักทึบไปเลย ใช้เป็นแบบด้ายเขียวดอกม่วงก็ใช้เป็นด้ายม่วงอะไรใช่ไหมคะ แต่อันนี้คุณแม่คะตัวนี้จะต้องซูมให้ดู ตัวเนี้ยขอบเท่านั้นที่เป็นงานปักเฉพาะขอบ แต่ด้านในคือสีเขา คือสีจากตัวผ้าเขา อันนี้เลยมันทำให้ดูแบบแปลกใหม่นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ผ้าเขาน่ะจะเป็นผ้าพิมพ์ลายตัวนี้ ผ้าแบบเทคโนโลยีรุ่นใหม่เนาะ ผ้าการทำผ้ามันเลิศจริงๆอะมาผ้ามันแพงก็ยอมเถอะเพราะมันสวยนะคะ อันนี้มันจะเป็นดอก อันนี้เป็นดอกเขานะคะ ก็คือผ้ามันเป็นผ้าซิลพิมพ์ลาย แล้วก็คือไปเพิ่มงานปักที่มันเป็นปักขอบ เหมือนไปทำให้แบบมันดูเด่น แล้วก็คือดูมีอะไรยิ่งขึ้น แล้วดูความแบบอย่างที่บอกไปแม้กระทั่งสีอะอย่างเขียวอะมันก็คือจะมีเนี่ยใบอ่อนใบแก่ค่ะ มันดูเป็นเหมือนงานเพ้นท์งานศิลปะเลยนะคะ แล้วคือนี่ แล้วก็ตรงนี้นะคะ รอบคอเนาะทั้งรอบคอทั้งหน้าและหลัง แล้วก็ตรงที่แบบตรงกระดุมนะคะ ก็คือจะใช้เป็นงานเหมือนคล้ายๆกับเรียกอะไรอะเหมือนงานปักถักโครเชต์อะค่ะ ที่มันถักมาจากตรงนี้นะคะ ซึ่งปกติไอ้ตรงนี้มันแพงกว่าเทปลูกไม้ปกติด้วยนะคะ แล้วก็กระดุมเนาะกระดุมก็คือใช้เป็นน้องผ้าเขานั่นแหละมาปั๊มเป็นกระดุมปั๊มนะคะ เนี่ยทั้งแถบเลยคือเพิ่มความหวานยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่หมดนะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ด้วยอ่ะตรงนี้ด้วยนะคะ แขนทั้งสองฝั่ง แล้วก็เดี๋ยวส้มไปใส่ให้ดูนะเดี๋ยวบอกอีกทีนึงนะคะเดี๋ยวบอกก่อนนี้หลอดก่อนเลย ตัวนี้ค่ะสำหรับใครที่กังวลว่ากระดุมหายใดๆนะคะคุณแม่คะบอกก่อนว่ารุ่นเนี้ยมีกระดุมให้ด้วยนะ กระดุมอยู่ด้านในตรงป้ายนะคะ แล้วก็งานข้างในต้องแหวกให้ดูนะคะ กุนให้เรียบร้อยนะคะ ไม่เห็นรอยตะเข็บอันนี้คืองานด้านในนะคะ โอ้ยสวยไหมมี5สีเดี๋ยวส้มไปใส่ให้ดูทุกสีนะคะ แต่ว่าต้องขอแบบถ่ายแบบละเอียดละเอียดให้ดูตรงนี้นะคะ จะได้เห็นว่าน้องสวยขนาดไหนอยากให้ลองรับไปดูเลย อันนี้เป็นผ้ารุ่นใหม่ เทคโนโลยีพันผลิตผ้าแบบใหม่ของปีนี้มันเลิศนะคะ จริงๆเลยอ่ะนี่นะคะ รุ่นนี้ค่ะ สวัสดีค่ะน้ำส้มจากร้านลูกไม้วิภานะคะคลิปนี้เป็นรหัสสินค้าที่225ค่ะ225ส้มใส่รหัสไว้ให้ด้านบนซ้ายมือตลอดคลิปแล้วก็ช่องทางการติดต่ออยู่ด้านบนขวามือไม่ว่าจะเป็น LINE ID หรือว่าเบอร์โทรนะคะรหัส225จะเป็นงานที่แบบ โอ้ยมันน่ารักมากนะคะทำคลิปสั้นทั้งคลิปเต็มนะคะรีวิวแบบคืออันเนี้ยบอกเลยว่าป่วยก็จะลุกขึ้นมาขายนะคะเพราะว่าอยากให้ลูกค้าได้งานตัวนี้ไปคุณแม่คะตัวนี้น้องเป็นงานผ้าใหม่และส้มว่าเทคโนโลยีผ้าที่ผลิตมาใหม่ตัวรุ่นเนี้ยมันแบบ สวยมากชวนฝันสุดๆนะคะไปดูสีกันสีนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนหมดเลย5สีนะชอบนะคะสีม่วงสีเขียวสีเหลืองสีชมพูสีฟ้านะคะน่าจะแบบเกริ่น teaser ไปให้ดูแล้วนะคะก่อนที่จะมาเปิดคลิปตัวนี้เนาะเกริ่นไปแล้วคุณแม่คะอันนี้จะเป็นงานผ้าซิลนะคะเป็นงานผ้าซิลแล้วก็ส้มทำคลิปส้มทำแบบซูมให้ดูไปแล้วเนาะก็คือในตอนใส่อ่ะมันอาจจะไม่ได้เห็นด้วยความที่แบบว่า มืดบ้างอะไรบ้างนะคะแต่คือเนื้อผ้ามันถ้าเห็นด้วยตาเนื้อมันสวยมากแล้วก็สีเขาว่ามันจะมีความพาสเทลพาสใจนั่นเองนะคะอย่างที่ส้มใส่อยู่จะเป็นสีม่วงเนาะเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูทุกอันนะคะส้มจะมาบอกไซส์บอกราคาเนาะเพราะว่าสีอาจจะซูมให้ดูไปแล้วนะคะตัวนี้เป็นงาน free size มีอกเสื้ออกเดียวนะคะนั่นก็คืออกเสื้อ44นิ้วคุณแม่อกจริงตั้งแต่เท่าไหร่ก็ได้ไปจนถึงไม่เกิน 42 ใส่ได้นะคะเป็นเสื้อ free size อกเสื้อ 44 นะคะความยาวประมาณ 23 นิ้วนะคะความยาวประมาณ 23 นิ้วนะคะแล้วก็ราคารุ่นนี้อาจจะต้องขอกระเถิบขึ้นมาจริงๆอ่ะขึ้นไม่ได้เยอะเลยขึ้นแค่ 40 บาทนะคะขึ้นแค่ 40 บาทจากรุ่นปกติอย่างที่ให้เห็นไปอย่างที่ซูมให้ดูไปว่าเนื้อผ้าเทคโนโลยีตัวใหม่ที่เขาผลิตออกมาเป็นเนื้อผ้าตัวนี้มันล้ำมากแล้วคือมันสวยมากนะคะปักก็คือทั้งตัวแล้วนะคะแน่นอนว่าราคาขอบไม่ได้พูดอันนี้ไม่ได้ขึ้นเยอะนะคือแค่40 บาท <laughs> ให้หนูเถอะนะหนูว่าคืออันนี้ได้กำไรนิดเดียวเพราะว่ามันมาแพงกว่ารุ่นปกติเยอะแต่ว่า นั่นแหละพอฟังแบบว่ามันดูแบบพันอะไรอย่างเงี้ยมันดูตกใจนะเอาแค่890พอนะคะอยากให้คุณแม่ได้ไปบางทีก็แบบ ไม่รู้จะตามลูกค้าเก่ามาดูยังไม่รู้จะตามลูกค้าแบบที่ชอบงานผ้าซิลมาดูยังไงคุณแม่ค่ะรุ่นเนี้ยมาดูเร็วรุ่นนี้น่ารักมากนะคะอยากให้ได้ไปนี่ปักทั้งตัวแบบนี้แล้วคือสีหวานมากนะคะตัวนี้890 บาทขอขึ้นจริงๆแค่40 บาทนะคะสวยมากนะคะเนื้อผ้าเป็นงานผ้าซิลนะแล้วก็มีทั้งหมด5สีนะคะก็คือจะมีสีม่วงนะแล้วก็ทีนี้สีเหลืองกับสีเขียวเดี๋ยวส้มซูมให้ดูไปแล้วอันเนี้ยมันพอมันมองในหน้าจอแบบเนี้ยด้วยความที่ไฟเอยมืดเลยเนี่ยค่ะมืดแล้วด้านหลังมันอาจจะมองไม่ชัดนะแต่ส้มจะเอาให้ดูเนี่ยค่ะสีเขียวจริงๆมันเหมือนเหลืองเลยนะคะพอเขียวแล้วไม่ต้องไปกลัวนะน้องจะเป็นเขียวแบบเขียวใบตองอ่อนนี่ค่ะพอแมทกางเกงขาวเนาะคือจะเห็นเป็นโทนเขียวอันนี้จะเป็นโทนเหลืองนะคะคือดอกเขาอะค่ะดอกเขาก็คือจะมีความแบบเขียวเด่นขึ้นมานิดนึงปิ๊งนึงนะคะอันนี้ก็สวยอันนี้ก็สีสวยแล้วก็หวานเนี่ยเดี๋ยวดูไปเปลี่ยนให้ดูนะแล้วก็อันนี้สีเหลืองก็คือดอกมันจะเหลืองแบบไอ้ตรงที่มันเป็นกุหลาบอะค่ะดอกมันจะเหลืองเรื่องขึ้นชัดเลยแบบนี้นะคะอันนี้ก็สวย ใส่แล้วน่ารักแต่งหน้าง่ายแล้วคือแบบสีจริงอะค่ะ พอมันถ่ายแบบในนี้เนาะไฟอะมันทำให้คุณแม่เห็นไหมชัดส้มซูมให้ดูไปแล้วเนาะอันนี้คือสีมันสวยมากสีเหลืองนะคะ นี่สีเหลืองอะเนี่ยค่ะอันนี้สีเหลืองสีเหลืองก็คือตรงดอกกุหลาบมันจะสีเหลืองนะส่วนสีเขียวก็คือตรงใบสีเขียวอะมันจะเด่นป๊อปขึ้นมานะคะแบบนี้เนาะอ่ะสีเหลืองกับสีเขียวสวยจริงๆสวยทั้งสองสีนะคะแล้วก็อีกอันนึงที่แบบคือปกติก็ชอบชมพูเป็นทุนเดิมอยู่แล้วค่ะอันนี้คือชมพูกับกุหลาบเนาะคือมาวาเลนไทน์นี่เลยนะคะหวานไหม หวานไหมคุณพระหวานมาก หวานมากนะคะแล้วก็คืออันนี้คือแบบเป็นดอกชมพูแล้วอย่างที่ซูมให้ดูไปอะค่ะมันจะมีความเล่นสีของดอกแบบแต่ละดอกอะมันจะลายมันก็ไม่เหมือนกันสีมันก็ไม่เท่ากันอีกอะค่ะเนี่ยจะมีชมพูเข้มชมพูอ่อนคือแบบมันดูมีมิติจริงๆอะค่ะสำหรับผ้ารุ่นนี้นะคะแล้วก็คือนี่สีเขียวนะคะเขียวตรงใบนะคะชมพูเดี๋ยวไปเปลี่ยนให้ดูนะคะอันนี้สีชมพูนะอีกสีหนึ่งถ้าไม่เอามาก็เสียใจแย่นะคะสีฟ้า สีฟ้า สีฟ้านี่ดอกเขาจะเป็นกุหลาบสีฟ้านะคะแล้วก็คืออย่างที่เหมือนกันเลยมันจะมีความแบบฟ้าเข้มฟ้าอ่อนนะแล้วก็ตรงเนี้ยใบอ่ะมันก็จะไม่ได้เป็นเขียวนะคะใบมันจะเป็นแบบประโทนแบบคลามๆเนาะก็คือมันก็จะมีความแบบเล่นสีไล่สีของเขาแต่ว่าเป็นโทนฟ้านะคะเป็นโทนฟ้าอันนี้ก็หวานเถอะนะคะสีฟ้าไม่ค่อยมีด้วยนะงานผ้าซิลถ้าเกิดว่าใครมีผ้าซิลสีอื่นเยอะแล้วอะไรเงี้ยสีฟ้าก็เป็นอีกสีหนึ่งแนะนำนะคือมันเป็นสีสบายตาละมุนตาอะไรอย่างเงี้ยค่ะสีฟ้านะเดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนให้ดูทุกสีนะแต่ว่าด้วยความที่ต้องบอกตรงๆว่ารุ่นนี้มันมีความแบบเป็นสีพาสเทลนะคะเป็นสีพาสเทล ข้อแรกเลยแต่ว่าเวลามันถ่ายอย่างเงี้ยอาจจะเห็นไม่ชัดนะคะอาจจะเห็นไม่ชัดแล้วคือสีมันเป็นฟลุ้งๆเบลอๆเหมือนระบายสีน้ำอ่ะมันอาจจะเห็นไม่ชัดแต่คือส้มก็ซูมให้ดูไปเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวไปดูสีที่ซูมได้นะคะเดี๋ยวส้มลงไปท้ายคลิปอีกทีนึงนะคะแต่บอกเลยว่าเวลาตาเนื้อด้วยกันเราเห็นนะสวยมากและโดยเฉพาะกลางวันนะโดยเฉพาะกลางวันยิ่งสวยเลยก็คือกลางคืนมันก็เป็นเรื่องปกติแบบปกติอยู่แล้วว่ามันอาจจะแบบมืดๆนิดนึงนะคะเพราะมันเป็นกลางคืนเนาะคือโดยเฉพาะกลางวันอะงานสวยเลยนะคะนี่อ่ะสวยมากนะคะแล้วก็แบบนะทุกคนน่าจะเห็นไปแล้วเนาะน้องก็คือไม่มีอะไรเป็นแบบเดิมก็คือน้องจะเป็นงานคอกลมผ่าติดกระดุมหน้าแขนกระบอกนะคะแต่ว่ารุ่นนี้จะได้งานตกแต่งก็มาละเอียดอีกนะคะไม่ว่าจะเป็นตรงคอค่ะก็อันนี้นะคะเขาจะมีความแบบเหมือนเป็น มันจะไม่ใช่เป็นเทปลูกไม้ปกตินะมันจะเหมือนคล้ายๆกับเป็นงานแบบปักถักโครเชต์แล้วก็เอามาประดับตกแต่งให้นะคะแต่ก็คือแน่นอนว่ามันไม่ได้ถักมือหรอกก็คือจะเป็นถักเครื่องนะคะเพราะถักมือก็ไม่มีใครทำมาราคานี้นะพูดตรงๆแล้วก็นี่นะคะนอกจากตรงรอบคอแล้วใช่ไหมคะเนี่ยมันจะมีความหวานเหมือนแบบเสื้อ อะไรเดียคือมันเหมือนสมัยก่อนมันจะดูไม่เป็นงานแบบเป็นงานโรงงานจ๋าขนาดนั้นนะคะมันจะมีความหวานนี่ ไม่เป็นงานเหมือนงาน handmade อะแล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็คือไม่ใช่แค่รอบคอนะ รอบไอ้ตรงนี้อีกทีนึงนะคะ ตรงกระดุมล้อไปกับกระดุมเนาะ กระดุมใช้เป็นกระดุมปั๊มก็คือใช้ผ้าซิลนั่นแหละมาปั๊มกระดุมให้เกือบเดี๋ยวลืมบอกนะคะ ก็คือหลายคนแบบกระดุมหายอะไรใดๆนะอ่ะมีให้นะคะ กระดุมจะอยู่ตรงป้ายเขาด้านในนะคะ เพิ่มมาแค่ 40 บาท แต่กูความงานเนี่ยเหมือนงานแบรนด์ขึ้นห้างเลยเนาะ แถมกระดุมไปด้วย กระดุมอยู่ด้านในนะคะ คุณแม่ แล้วก็ด้านในไหนๆก็พลิกมาแล้วนะคะ งานด้านในก็คือจะเป็นเย็บกุ้นเนี่ยไม่เห็นตะเข็บเลยนะคะ ก็คือเป็นกุ้นทั้งตัวนะคะ ไม่เห็นตะเข็บเลย นี่อ่ะนะคะ กุ้นเรียบร้อยเห็นไหมคะ ทั้งตัวไม่มีตะเข็บนะคะ แล้วก็ตรงชายนะคะ ตรงชายเขาก็คือจะมีต่อระบายให้เพิ่มความแบบหวานฟุ้งฟิงเนาะ มันจะเป็นชายเรียบๆ มันก็จะไม่เข้ากันกับด้านบน แต่จะมีไอ้ตรง เคปลูกไม้อีกมันก็จะดูยังไงอยู่นะมันก็ตรงนี้ก็คือจะต่อเป็นแบบว่าชายกุ้งกิ้งแบบนี้มาให้นะคะ หวานมากๆ คุณแม่ถ้าสนใจสั่งรหัส 225 นะคะ รหัส 225 จะมีทั้งหมด 5 สี สีที่หนูใส่มาเปิดคลิปอันนี้จะเป็นสีม่วงพาสเทลมาน้องเป็นสีโทนพาสเทลทั้งหมดเลยทั้ง 5 สีเลยนะตัวนี้เลยทั้งตัวนะคะ ทั้งชิ้นหน้าแล้วก็ชิ้นหลังเนื้อผ้าซิลบางเบาใส่สบาย คนดีคนเดิมของเราแต่ก็คือเป็นผ้าประเภทใหม่ เทคโนโลยีตัวใหม่ที่มัน up ราคาผ้าเพิ่มขึ้นไปอีกนิดนึงนะแต่ว่าหนูไม่เป็นไรหนูอยากให้ได้คุณแม่ได้กันไปอ่ะละ89ก็พอนะคะ แต่นี่อย่างที่บอกไปงานด้านในก็คือเรียบร้อย งานด้านในก็คือเรียบร้อยแล้วก็กระดุมอะไรกระดุมสำรองก็มีให้เหมือนงานขึ้นห้างเลยนะคะ 890 บาทมีทั้งหมด 5 สีเดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนสีที่เหลือให้ดูนะคะ เดี๋ยวยืนม่วงให้ดูก่อนค่ะม่วงให้ดูนะคะ นี่ หลังให้ดูนะ หลายคนจะกังวลว่าแบบ เอ๊ะ มันจะบางไหมอะไรไหมนะคะ อันเนี้ยหันหลังให้ดูนะคะ มันอาจจะแบบมีเห็นรางๆบ้างหรือไม่รางบ้างนะคะ แล้วก็ข้อดีของเขาอ่ะ มันคือการที่แบบมันบางเบาใส่สบายแน่นอน มันก็อาจจะมีเรื่องบางบ้างไม่บางบ้าง ก็อาจจะต้องใส่ซับไม่ใส่ซับ แต่ว่าจริงๆอ่ะคุณแม่เห็นไหม เห็นไหม <laughs> ไม่เห็นเนาะ อ่ะ เห็นไหม ไม่เห็นเนาะ อ่ะ มันก็ไม่เห็นนะคะ อ่ะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นสีม่วงค่ะ รหัส 225 สีม่วงนะคะ รหัส 225 ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นสีเขียว ตัวที่ส้มใส่อยู่เป็นสีเขียวนะคะอ่ะส้มยืนสีเขียวให้ดูนะคะ สีเขียวของจริงก็สวยนะคะ เขาคือดอกเขาว่ามันจะมีความเป็นเหลืองแบบตุ่นๆ แล้วก็มันจะมีสีเขียวอะค่ะ เนี่ยไอ้ตรงใบเนี่ยค่ะ ที่มันจะเด่นชัดป๊อปขึ้นมานะคะ สีเขียวนะคะ อันนี้ก็คือหวานมากแล้วคือแบบไม่ต้องห่วงว่าของจริงมันจะเห็นไม่ชัดนะ เพราะว่าของจริงตาจริง มันสวยกว่าในกล้องนะคะ มันสวยกว่าในกล้องนะคะนี่อะไรและอาจจะตรงนี้ค่ะ สีเขียวมันจะชัดเด่นขึ้นมา แล้วก็ด้วยความที่แบบของจริงเนาะมันจะมีเป็นงานปักแน่นอนว่ามันเห็นอยู่แล้วนะคะ แล้วมันยิ่งดูมีมิติมากๆเลยนะ เพราะว่าอันปักแล้วได้มันเป็นสีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดูไม่ซ้ำเหมือนเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ตรงคอคุณแม่ค่ะนี่มันจะเพิ่มความหวานขึ้นนะคะ เหมือนคล้ายๆกับเป็นงาน handmade อะแต่ว่าเนี่ยมันจะดูไม่ได้ไปเป็นงานแบบเป็นงานโรงงานเป็นงานโหลขนาดนั้นนะคะ ด้วยความที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ เพิ่มความหวานกุ้งกิ้งฟุ้งฟิงยิ่งขึ้นนะคะ ตรงปลายแขนก็เหมือนกัน ตรงปลายแขนก็คือจะมีเหมือนกันนะคะ อันนี้คือตรงปลายแขน อันนี้จะเป็นแขนกระบอกธรรมดานะ ไม่ได้มีกระดุมนะคะ ก็คือใส่แล้วก็คือจะเป็นทรงแขนกระบอกแบบนี้เลยนะคะ สีที่ใส่อยู่หวานเหมือนกัน อันนี้สีเขียว อันนี้สีเขียวอ่อน สีเขียวอ่อนเหมือนสีเขียวอ่อนแบบก้านมะลิอ่อนอะไรประมาณนี้นะคะ หวานเหมือนกัน เดี๋ยวเทียบเหลืองให้ดู จะใกล้เหลืองมากๆนะคะ แต่ว่าความเขียวอะดอกมันก็คือจะเป็นเหลืองนั่นแหละ แต่คือใบเขียวป๊อป แต่ว่าดอกเหลืองนะคะ ก็คือสีเหลืองดอกเหลืองมันจะเด่นนะคะ นั่นเอง แล้วก็พื้นนะคะพื้นสีจะต่างกันนะคะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้ แต่บอกเลยว่า ถ้าแนะนำตรงๆเนาะ ถ้าเกิดคุณแม่อยากได้ทั้งสองสีอย่างเงี้ย ก็เลือกเฉดสีที่ต่างกันไปได้ค่ะ เลือกชมพูกับเหลือง เลือกชมพูกับเขียว เลือกม่วงกับเหลือง อะไรสวิตช์กันไปอย่างนี้ก็ได้ เลือกฟ้าก็ได้นะคะ อันนี้มันจะใกล้กันนิดนึง มันจะใกล้กันนิดนึง อันนี้แนะนำตรงๆว่าถ้าเกิดว่าอยากได้สองสี คุณแม่เอาสีอื่นไป แล้วก็เอาพวกนี้ไปสักอันนึง มันจะได้อารมณ์นี้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวหนูไปเปลี่ยนสีเหลืองให้ดูนะคะ ให้ดูก่อนค่ะ อันที่ใส่อยู่ตอนนี้จะเป็นสีเขียวนะ อันนี้คือแบบใส่กับกางเกงขาวหรือกางเกงโทนครีมมาเลิศเลย มันจะได้ลุคแบบ นางฟ้านางเอกมากๆนะคะ สีแบบมันดูไม่ฉูดฉาดเนาะ ถ้าใครชอบโทนนี้สั่งสีเขียวค่ะ รหัส 225 ค่ะ สีที่ใส่อยู่ตอนนี้จะเป็นสีเหลืองนะคะ สีนี้สีเหลืองค่ะ คุณแม่ยืนให้ดูสีเหลืองเนาะ สีเหลือง อันนี้เก๋อะ เก๋ทุกอัน <laughs> อันนี้นะคะ ตรงดอกเขาสีเหลืองจะป๊อป และนอกจากสีเหลืองแล้วมันจะมี คืออย่างที่บอกไปว่าสีแต่ละดอกมันก็ไม่เหมือนกันนะ อันนี้มันจะเห็นนะคะ มันจะมีความกล่ำส้มเนาะ อันนี้เนี่ย สีตรงนี้กลีบตรงนี้ก็คือน้ำตาลกล่ำส้มเนาะ อันนี้เหลืองนะคะ แล้วก็ไอ้ตรงใบเนี้ยมันก็ไม่เทิงกับเขียวนะ มันเป็นเขียวๆอมเทานะ คือมันดูมีมิติมากๆเลย เพราะว่าแต่ละสีแต่ละดอกมันไม่ใช่โทนเดียวกันเลย มันไม่เหมือนกันเลยนะคะ กุหลาบเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีความแบบลายต่างกันแบบกลีบอันนั้นกลีบอันนี้สีอันนั้นนี้สวยมาก มันดูมีมิติมากสำหรับรุ่นนี้นะคะ มองไกลๆนะคะ น้องก็คือจะเห็นแบบนี้นะคะ แต่ไม่ต้องกังวลนะ เพราะว่าถ้าเราแบบใส่แบบในชีวิตประจำวันคือใส่มองด้วยตา มันจะสวยมากๆนะคะ แต่บางทีถ้าถ่ายรูปมันอาจจะจืดไปนิดนึง มันจะเป็นบางรุ่น ซึ่งมันก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของเขา รุ่นเดิมๆรุ่นพวกนี้อะค่ะก็คือจะเป็นรุ่นที่เราขายดิบขายดีกันมาเป็นทั้งปีอะค่ะรุ่นพวกนี้ข้อดีของเขาก็คือจะเนี่ยค่ะถ่ายรูปแล้วลายเด่นลายชัดลายสวยลายปึ้งนะคะแต่อันเนี้ยก็คือน้องก็คือสีมันจะอันนี้นิดนึงนะคะอันนี้ก็ลองไปพิจารณาแล้วแต่ความชอบนะคะถ่ายรูปเด่นเห็นแล้วสวยเลยก็รุ่นเดิมๆอันนี้ยังมีนะ181มีครบทุกสีนะคะแต่ว่าอันนี้มันเป็นผ้าใหม่ซึ่งเขาอย่างที่บอกไปว่าเขาจะเป็นสีพาสเทลเนาะ เวลาถ่ายรูปแล้วมันอาจจะไม่ขึ้นต้องดูตัวจริงตัวจริงสวยมากนะคะผ้าแบบใหม่อยากให้ทุกคนลองได้ไปเนี่ยค่ะดูความลายนะคะโอเคเดี๋ยวส้มไปเปลี่ยนสีอื่นให้ดูนะคะสีเหลืองค่ะ225ค่ะแล้วก็สีตอนนี้นะคะจะเป็นโทนสีชมพูค่ะสีชมพูนะอันนี้ของจริงหวานมากด้วยความที่แบบสีชมพูกับลายกุหลาบมันเป็นอะไรที่เข้ากันอยู่แล้วนะคะแล้วก็ออกมาได้แบบ พอดีพอดีกุมภาพันธ์เลยนะคะสีชมพูค่ะนี่สีในกล้องมันอาจจะไม่ชมพูกระตะโกนแบบชมพูขนาดนั้นนะคะแต่คือสีจริงอะมันชัดกว่าในกล้องนะคุณแม่อย่างที่เห็นอ่ะเดี๋ยวเถิบนิดนึงไฟเยอะนิดนึงนะคะสีมันก็เลยอาจจะจืดนิดนึงแต่ของจริงคือสีสวยมากสีมันเป็นคือชมพูนั่นแหละนะคะแล้วก็คือสีอะ อย่างอะซูมตอนนี้อาจจะไม่เห็นอย่างที่ส้มถ่ายซูมให้ดูอะค่ะดอกกุหลาบอะเขาจะมีความแบบ มันสีมันจะเหมือนระบายฟุ้งๆเนี่ยค่ะและคือแต่ละอันเนี้ยเข้มอันนี้อ่อนเห็นไหมคะแต่ละดอกอะมันจะไม่สีมันจะไม่เท่ากันด้วยนะคะแล้วก็อันนี้คือจะแบบเห็นเขียวแบบตรงใบแม้กระทั่งเขียวมันยังไม่ใช่เฉดเดียวกันเลยมันมีเขียวเข้มเขียวอ่อนเลยอะคือลายมันค่อนข้างสวยแล้วคือทั้งตัว หวานไหมล่ะหันหลังให้ดูนะคะนี่อ่ะสีชมพูค่ะก็อย่างที่บอกไปว่ามันเป็นสไตล์เขานะถ้าเกิดว่าชอบแบบ ชัดตะโกนอะไรอย่างเงี้ยครบสีค่ะสามารถสั่งได้อันนี้ก็สวยแต่ว่ามันก็จะอีกอารมณ์นึงอันนี้เขาจะเอาพาสเทลพัดใจเนาะแล้วก็ถ้าเกิดว่าชอบผ้าหนาๆซึ่งน้ำส้มก็มีซึ่งอันนี้จะเป็นงานลงใหม่อันนี้จะเป็นเนื้อลินินแบบลินินเลยอันนี้มันเป็นซิลใช่ไหมคะอันนี้เป็นลินินนะคะแบบเป็นลินินเลยก็มีอันนี้คือผ้าเห็นไหมคะตึบไม่บางนะคะใครชอบผ้าที่มันมีเนื้อแน่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็แนะนำเป็นรุ่นพวกนี้นะคะส่วนรุ่นนี้ขอคนรักน้องขอคนรักน้องแต่ว่าอาส้มหันให้ดูมันเนี่ยค่ะไม่เห็นชั้นในนะไม่ได้เห็นนะคะแต่ก็คือขอคนเข้าใจอารมณ์ผ้าเนาะถ้าเกิดว่าใครชอบน้องรักน้องตัวนี้สั่งรหัส225แล้วก็ตามด้วยสีชมพูค่ะ ค่ะสีสุดท้ายแล้วสีฟ้านะคะยืนให้ดูตอนแรกอะกังวลว่าสีฟ้าจะชอบกันไหมแต่พอใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงสีฟ้าก็สวยและที่สำคัญคืองานผ้าซิลปกติสีฟ้าจะไม่ค่อยมีมานะคะก็ถ้าเกิดว่าเป็นคนชอบสีฟ้า lover แนะนำตัวนี้นะคะลายสวยด้วยดอกสวยด้วยสีโทนสีสวยด้วยไม่เข้มเกินนะคะมันก็คือเป็นโทนพาสเทลพาสใจเนาะถ้าใครชอบตัวนี้สั่งสีฟ้านะคะยืนสีให้ดูสีฟ้าจะไม่มีใบเขียวจะเป็นใบแบบคล้ำๆนะคะเขาจะไม่ได้ข้ามเฉดเนาะเนี่ยค่ะใบเขามีเหมือนกันเห็นไหมคะเขาจะเป็นแบบสีออกคล้ำๆคุณแม่คะเนี่ยสีมันจะออกแบบเทาๆคล้ำๆในกล้องไม่รู้ว่าเห็นไหมแต่ว่าคือของจริงมันมีสีนะโอ้มันมีสีนะและสีฟ้าค่ะสีนี้สีฟ้า หมุนให้ดู สวยทั้งตัวนะคะอยากคือชอบมากอะไรที่ชอบมันจะแบบดีดาออกหน้าตาอันนี้ของจริงสวยอันนี้พูดจริงๆนะคะแล้วคือแบบ หนูก็แบบอยากให้ขายได้แบบเยอะๆอยากให้คุณแม่ได้กันนะหนูก็เลยทำราคาเอาแค่89ก็ตึงๆอยู่แค่8ถ้วยนะแค่เลข8แล้วตึงๆกันอยู่ที่8แล้วนะคะรุ่นนี้นะคะ890 บาทเท่านั้นแต่บอกเลยว่าคือต้นทุนผ้ามันมาแบบอลังเลยเพราะว่าผ้ามันเป็นแบบนี้ นะคะก็มีทั้งหมด5สีนะคะรอบแรก อาจจะมีไม่ได้เยอะ จริงๆ <laughs> เพราะว่าก็กลัวกล้ากลัวเหมือนกันสำหรับอะไรที่มันเป็นรอบแรกเนาะถ้าชอบถ้าถูกใจรีบไลน์มาสั่งโทรมาสั่งนะคะส้มลงของช่วงดึกของทุกคืนเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเห็นแล้วอาจจะโทรมาไม่ได้เพราะไม่มีคนรับแล้วก็คุณแม่ไลน์มาทิ้งไว้นะเดี๋ยวดูไล่ตอบตามคิวนะคะหรือโทรมาสั่งก็ได้นะคะรีบแต่ว่ารีบนิดนึงเพราะว่าอย่างที่บอกไปราคามันกระโดดขึ้นจากปกติหนูก็ไม่กล้าเหมือนกันแล้วก็ มันเป็นล็อตแรกอาจจะแบบออเดอร์มันมาตู้มนิดหนึ่งนะคะสำหรับรอบแรกนะคะถ้าเกิดว่าอยากได้ชอบมากรีบไลน์มาสั่งโทรมาสั่งเลยรหัส225มี5สีเดี๋ยวส้มแปะรูปไปให้ท้ายคลิปนะคะขอบพระคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ อันนี้เป็นไซส์44แต่ว่าถ้าคืนนี้คุณแม่ไซส์46 48อะไรอย่างเงี้ยต้องการของมีรุ่นนี้อันนี้เป็นงานใหม่อันนี้คือใครชอบงานเนื้อแน่นที่มันเป็นงานแบบมีเนื้อใส่พวกนี้ไม่เป็นรู้สึกว่ามันแบบโป้งลงเกินไปนะคะก็เป็นรุ่นลินินอันนี้เป็นลินินแท้ 100% แล้วด้วยความงานปักอันนี้ปักชัดปักแน่นปักตะโกนนะคะอันนี้นะคะอันนี้สีน้ำตาลชอบลงคลิปสั้นไปแล้วสีน้ำตาลขายดีเหมือนกันแล้วก็สีเขียว แอบโฆษณาไว้นะแล้วก็เดี๋ยวส้มแปะลิงก์คลิปนี้ไว้ข้างล่างในคอมเมนต์ให้ค่ะสำหรับใครที่อยากได้งานตัวนี้นะคะอันนี้ก็ของใหม่คืนนี้เหมือนกันค่ะ